น่าจะลืมคิดคำทักทายกันหน่อยนะครับสำหรับวิทยาลัยวันศุกร์โดยเฉพาะเลยสวัสดีวันศุกร์แล้วก็ Selamat Hari Raya ด้วยนะครับวันนี้ไม่มีมุสลิมมาอาจจะติดรายอกันหลายท่าน ปิดเทอมช่วงนี้มหาวิทยาลัยปิดเทอมแต่วิทยาลัยวันศุกร์ ไม่มีปิดเทอมขอไปครับ ยังเปิดเทอมเหมือนเดิมห้องเรียนก็ยังเปิดนะครับและก็แน่นอนเหมือนเดิมยังมีประเด็นมาให้พวกเรา มาให้ทุกท่านนะครับได้ ร่วมเรียนรู้ร่วมพูดคุยร่วมเสวนากันเช่นเดิมครับแน่นอนช่วงนี้ เรื่องสำคัญมากนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้า ว่ากันว่าอาจจะพลิกโฉมหน้าของโลก ทิศทางของโลกอาจจะเปลี่ยนเพราะ เมื่อ สัตว์ใหญ่อย่างพญาอินทรีมันขยับนะครับแน่นอนมันกระทบไปถึงสิ่งอื่น โอบามาหรือว่ารอมนี่นะครับ เดโมแครตหรือว่าริพับลิกันจะเข้ามันจะเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลกของอาเซียนและก็ของไทยเราอย่างไรนะครับวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับที่ท่านอยู่ในอเมริกา มานานแล้วก็ถือเป็นผู้รู้จริงท่านหนึ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของอเมริกันศึกษานะครับวันนี้จะร่วมพูดคุยกับเราเป็นวงเล็กๆครับมี ผู้เข้าร่วมไม่มากนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับมาด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ เพิ่งได้พักหายใจสัก10 นาทีก่อนหน้านี้ครับก่อนจะมาร่วมพูดคุยกับเราครับแนะนำอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์ อยู่ที่ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็สดๆร้อนๆตอนนี้อาจารย์มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาใช่ไหมครับอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งทราบข่าวว่าเพิ่งเปิดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องระหว่าง นโยบายของอเมริกากับอาเซียนเราด้วยนะครับซึ่งก็เราก็ทราบกันดีว่าสำคัญมากในปัจจุบัน อเมริกาก็พยายามจะขยายเข้ามามีอิทธิพลต่ออาเซียนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับการเข้ามาของรอมนี่หรือว่าโอบามามันจะส่งผลแตกต่างยังไง ต่ออาเซียนและก็ต่อไทยเราครับ อาจารย์ จบโดยตรงนะครับด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยจอร์เจียระดับปริญญาเอกนะครับแล้วก็ปริญญาโทที่โอไฮโอครับผู้ วิทยากรนะครับผู้ที่จะมาร่วมนำเสวนาและก็ให้ความรู้กับเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ รองศาสตราจารย์ดร.ประภัสร์ เทพชาตรีครับครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง เราเรียกว่าวิทยาลัยวันศุกร์นะครับ ต้องขอขอบคุณทางท่านอาจารย์บุษบงนะครับที่ ผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษานะครับที่ ได้เชิญผมมานะครับ ครับก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้มาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น อย่างที่ ได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่า เรื่องการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดูว่าเป็นเรื่องไกลตัว นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายความ นะฮะต่อไปว่า มันจะกระทบต่อ อาเซียนแล้วก็ต่อไทยยังไงบ้าง นะครับ ทีนี้เนี่ยผม กล่าวว่าจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการบรรยายให้เห็นภาพรวม นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะ เปิดเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยน นะครับข้อคิดเห็นกัน นะครับ มีประเด็น เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะเราก็คงจะรู้กันดีนะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นอภิมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก อเมริกาเข้าไปยุ่งทุกเรื่อง นะครับ รวมทั้งภูมิภาคนี้รวมทั้งอาเซียนแล้วก็รวมทั้งกับไทย แน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อ นโยบายต่างประเทศเนี่ยมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วย การเมือง นะครับ ถ้าการเมืองเปลี่ยน ขั้วการเมืองเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศก็เปลี่ยน นโยบายต่างประเทศเปลี่ยน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยเปลี่ยน มันก็ทำให้โลก เปลี่ยน นะครับแล้วโลกเปลี่ยน ไทยก็ต้องเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็เป็นทอดๆกันเลย นะครับตอนนี้เรามาดูกัน ก่อนนะครับ มันมีหลายประเด็นมากผมก็ อาจจะไม่มีเวลานะครับพอเนี่ย มันมีประเด็นในเรื่องการเลือกตั้งของอเมริกากระบวนการของการเลือกตั้งอเมริกานี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ แตกต่างจากระบบการเมืองของไทยระบบการเลือกตั้งของไทยนะครับ มันเป็นการเลือกตั้ง ที่ เขาเลือกประธานาธิบดีโดยตรงนะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นระบบประธานาธิบดีเป็น presidential system ซึ่งต่างจากของไทยที่เป็นระบบ parliamentary system เราเลือกสส ใช่ไหมเราเลือกสสเข้าไปแล้วก็พรรคไหนที่มีสสมากที่สุดก็ไปตั้งรัฐบาล นะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคก็เป็น หัวหน้ารัฐบาลเป็นนายก นะอันนี้เราเลียนแบบตามระบบของอังกฤษ นะครับ แต่ว่าระบบของอเมริกานั้นเป็นอีกอย่าง นะเป็นอีกอย่าง โดยประชาชนเลือกตั้งประธานาธิบดีสสเขาก็เลือกนะครับสสเนี่ยก็เลือกไปแต่ว่าสสก็ไปอยู่ในสภาก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นะฮะเป็นฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหารแล้วก็เป็นฝ่ายออกกฎหมาย นะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันฝ่ายบริหารเนี่ยไม่ได้มาจากฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารหรือประธานาธิบดีไม่ได้มาจากสส แต่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนโดยตรง นะครับ ซึ่งเขาก็ทำอย่างนี้มา200กว่าปีแล้ว นะ แล้วก็ที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็คือว่า ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่7พฤศจิกายนเนี้ยว่าวันที่6พฤศจิกายนเนี้ยนะครับ เขา จริงๆแล้วก็ไม่ได้เลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงนะครับเขาเลือกคณะผู้แทน คณะผู้เลือกตั้งทีหนึ่ง นะที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Electoral College นะครับ ซึ่ง โดยที่เขาเป็นสหพันธ์และเป็นสาธารณรัฐเป็นสหพันธรัฐเนี่ยนะครับเป็น Federal System เนี่ย นะครับเขาก็จะแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมี Electoral College เนี่ยไม่เท่ากัน รัฐไหนมีประชากรเยอะรัฐนั้นก็จะมี Electoral College เยอะอย่างเช่นแคลิฟอร์เนียเนี่ย นะก็จะมี55 Electoral College ก็จะมีคณะผู้แทนที่จะไปเลือกประธานาธิบดีเนี่ย55 คน นะครับ นะทั้งหมดเนี่ย นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ500กว่านะรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศนะครับมีแคลิฟอร์เนียมากที่สุด55มีเท็กซัสเนี่ย รัฐใหญ่ลงมาก็30กว่า ฟลอริดาเนี่ยก็29นะครับก็ไล่กันลงไป นิวยอร์กนั้นก็20กว่า นะครับ นี้เวลา เราตอนนี้สื่อตอนนี้ก็กำลังประโคมข่าวกันใหญ่นะครับในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย เราอาจจะมีข่าวอาจจะมีสื่อบางสื่อบอกว่าขณะนี้คะแนนสูสีกันอยู่ นะครับแต่คะแนนสูสีนั้นเนี่ยมันเข้าไปดูไอ้ popular vote เข้าไปดูไอ้เรื่องของโพลที่ไปเช็คในเรื่องของคะแนนนิยม นะครับ ซึ่ง popular vote ตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้สะท้อน ความเป็นจริงในแง่ความเป็นไปได้ว่าใครจะชนะ นะฮะ popular vote ก็คือ popular vote ขณะนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่าโอบามานำอยู่ 47% มีคนชอบโอบามา 47% ชอบรอมนีย์ 43% อย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนกับมันสูสี นะครับแต่ถ้าเราไปดู electoral vote เนี่ยหรือ electoral college คะแนนที่โอบามาจะได้ จะเป็น electoral college เนี่ย นะครับแล้วก็จะไป เลือกประธานาธิบดีอีกทีเนี่ย ขณะนี้คะแนนเนี่ยทิ้งห่างมาก นะครับ คะแนนทิ้งห่างมากอย่างในลอสแอนเจลิสไทม์เนี่ย โอบามาตอนนี้ได้ไปแล้ว200หมายถึงว่าที่ได้แน่ๆนะครับก็คือฐานเสียงของพรรคเดโมแครตเนี่ย ที่ได้แน่ๆเหมือนกับทางภาคใต้ที่เป็นฐานของพรรคประชาธิปัตย์อย่างเงี้ย นะครับ เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นของทางโอบามาเนี่ยฐานของพรรคเดโมแครตเนี่ยก็จะเป็นพวกรัฐที่ค่อนข้างจะเป็นเสรีนิยม นะในอเมริกาเนี่ยหรือในโลกตะวันตกเนี่ยมันจะมีอุดมการณ์อยู่หลายอุดมการณ์อุดมการณ์การเมืองนะครับ แต่ที่อเมริกานั้นจะมีอยู่สองอุดมการณ์ใหญ่ก็คือเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยม นะฮะ พวกเสรีนิยมนี่หรือที่พวกเราเป็นพวก liberal พวก liberal นั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่คล้ายๆเปิดกว้าง นะครับ ยอม ใจกว้างพอนะครับยอมรับในความแตกต่าง แล้วก็มองในเรื่องของว่า รัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยคนจน นะฮะถ้าเป็นนโยบายต่างประเทศก็จะเป็นพวกสายพิราบ มองในเรื่องของสันติภาพในเรื่องของความร่วมมือ ในเรื่องของสถาบัน ระหว่างประเทศอะไรกฎเกณฑ์ต่างๆเป็นหลัก นะอันนี้ก็คือพวกเสรีนิยม นะครับซึ่งก็เป็น รากฐานสำคัญของพรรค เดโมแครต นะครับอุดมการณ์พรรคเดโมแครตก็คือเสรีนิยม นะ ทีนี้ ฐานเสียงสำคัญนี่ก็จะอยู่ในรัฐที่ อยู่ ที่คนค่อนข้างจะ เสรีนิยม คนค่อนข้างจะ liberal นะฮะ อย่างเช่นแคลิฟอร์เนีย คนเปิดกว้าง นะครับ นะเพราะฉะนั้นแคลิฟอร์เนียนี่ก็เป็นฐานของพรรคเดโมแครต ได้แน่ๆ55เสียง นะครับ magic number เนี่ยหรือว่าตัวเลขที่ว่าจะต้องได้และชนะเลยได้เป็นประธานาธิบดีก็คือ270ต้องได้270ถ้าได้269เนี่ยก็ยังไม่ได้ต้องคือ270เนี่ยก็คือชนะได้เป็นประธานาธิบดีไป ถ้าเกินไปก็โอเคก็ชนะ นะ แต่โอบามาได้แน่ๆแล้วเนี่ยจากแคลิฟอร์เนียเนี่ย55เสียงแล้ว นะครับ แล้วก็รัฐทางตะวันตกเนี่ยอย่างเช่นวอชิงตันอย่างออริกอนอะไรพวกนี้ก็ได้ไปอีก นะฮะ ตรงนี้คือซีกทางตะวันตก นะครับทีนี้อีกมุมหนึ่งของประเทศที่เป็นพวกที่เป็น อาณาบริเวณที่ค่อนข้างจะคนจะ liberal และเป็นฐานหลักของเดโมแครตก็คือพวกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศก็คือที่เราเรียกว่านิวอิงแลนด์ นะครับซึ่งก็ไล่ไปตั้งแต่นิวยอร์ก นะครับเพนซิลเวเนียนิวยอร์กขึ้นไปถึงพวกเดลาแวร์คอนเนคติคัตบอสตันแมสซาชูเซตส์อะไรพวกนี้แถวนั้นขึ้นไปตรงนั้น ตรงนั้นก็ถือเป็นฐานที่สำคัญตรงนั้นก็ได้ไปเยอะนะครับโอบามาเนี่ยอย่างนิวยอร์กนี่ที่ผมเรียนไปแล้วนะครับก็คือมี electoral vote เนี่ยถึง20เกือบจะ30นะครับ นะ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักๆแล้วก็จะมี อันนี้คือฐานเสียงสำคัญของพรรคเดโมแครตคือตะวันตก กับตะวันออกเฉียงเหนือ West Coast กับ New England นะครับ เดโมแครตเนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ยใช้สีของพรรคเดโมแครตก็คือสีฟ้า ซึ่งก็มาตรงกันโดยบังเอิญเลยกับการเมืองไทยเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็สีฟ้า นะครับแล้วพรรครีพับลิกันเนี่ยใช้สีอะไรท่านทราบไหมฮะสีแดง สีของพรรครีพับลิกันเนี่ยคือสีแดง มันตรงกันเลยโดยบังเอิญแปลกมาก เนี่ยพอดี เราไม่มีเครื่องฉายนะฮะ เนี่ยผมมีแผนที่อยู่นะครับ
มีครับ
มีหรือเปล่า
อืม
ไอ้ visualizer
อ๋อ เป็นสไลด์
อ๋อ เป็นสไลด์
เนี่ยเป็นแผนที่เนี่ยอันนี้ถ้าจะมันจะได้เห็นเลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไร
เอ่อ
นะครับ
เดี๋ยวจะไม่เห็นได้แล้ว
ใช่
ได้เรียนจากภาษา
มี
ได้ไม่เป็นไร เราจะได้ มีวิธี
มีวิธีเอาถ่าย
ถ่าย
ถ่ายแล้วค่อย
เปิดได้แต่ว่าถ่ายแล้ว
นะครับ ตอนนี้ฐานเสียงของพรรครีพับลิกันเนี่ย ก็คือ อนุรักษ์นิยม conservative นะครับ อุดมการณ์ของอนุรักษ์นิยมนั้นเนี่ยก็คืออุดมการณ์ที่ เน้นในเรื่องของประเพณีนิยมเน้นในเรื่องของจะต้องรักษาสถานะเดิมไว้ นะครับคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมก็จะ ชื่อก็จะบอกอยู่แล้วนะ conservative conserve conserve ก็มาจากถ้าแปลเป็นไทยว่าอนุรักษ์ก็คือไม่ยอมเปลี่ยน จะไม่ยอมเปลี่ยน นะครับ นะฮะ ไม่ยอมเปลี่ยน นะคนพวกนี้ก็จะมีทั้งก็จะเป็นแนวร่วมกันนะครับระหว่างพวก ชาวบ้านที่จะอยู่เข้าไปลึกๆเข้าไปในประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับอย่างพวกแถบพวก คาวบอย redneck บางทีเราเรียกว่าพวก redneck พวกคาวบอยพวกชาวบ้าน พวกเคร่งศาสนา นะครับที่ยังมองโลกแบบคับแคบ นะฮะแล้วก็ไม่ได้ใจก็ไม่ได้เปิดกว้างรับความแตกต่างของโลก นะครับคิดว่าอเมริกาต้องยิ่งใหญ่คนเดียว นะฮะ แล้วก็คิดว่าอเมริกาก็คือโลกโลกก็คืออเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาจะทำโลกต้องยอมตามอเมริกา นะครับ แนวคิดอุดมการณ์ของพวกอนุรักษ์นิยมก็คือ การมองโลกในแง่ร้ายส่วนหนึ่งนะครับ มองว่า ปรัชญาชีวิตของพวกอนุรักษ์นิยมก็คือ โลกเนี่ยมีแต่ความชั่วร้าย นะฮะเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาเนี่ยจะต้องต่อสู้แข่งขันกัน เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของ ไอ้ free competition นะครับเชื่อว่า ระบบที่ดีที่สุดก็คือต้องต่อสู้แข่งขันแล้วก็ใครดีใครอยู่ คนที่เก่งก็เชื่อในเรื่องของหลักที่เรียกว่า survival of the fittest ใครเก่งคนนั้นอยู่รอด นะครับ นะเพราะฉะนั้น นโยบายเศรษฐกิจของพรรค Republican เนี่ยก็จะออกมาในเชิงเนี้ยว่า อย่ารัฐบาลอย่าเข้าไปยุ่งนะ ต้องใช้กลไกตลาดอย่าไปแทรกแซงกลไกตลาด ใช้ไอ้กลไกตลาดเนี้ยตลาดเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดแล้วเสรี ก็คือต้องให้เป็นทุนนิยม 100% นะครับ นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างพวกชาวบ้านที่ค่อนข้างจะ มีโลกทัศน์ที่แคบ กับคนรวย หมายถึงคนรวยรวยสุดๆไปเลยนะครับก็จะมาสนับสนุนพรรครีพับลิกัน ดูเหมือนกับว่าไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้แต่มันก็กลายเป็นมาอยู่ด้วยกันได้ก็คือระหว่างชาวบ้านกับคนรวย นะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องแปลกที่มันก็คล้ายๆกับการเมืองไทยเหมือนกัน นะฮะ พรรคไทยรักไทยของทักษิณก็คล้ายๆกัน ว่าทำไมคนรวยมาอยู่กับชาวบ้านได้
อืม
นะ
อ่า
ครับ
แต่คะเข้าตรง หรือว่าต้องลอง
มันต้อง ลองหาเว็บไซต์ที่การเลือกตั้งโดยตรงมันก็จะมีแบบ
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนี่ก็เพราะฉะนั้น โดยสรุปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลามากกับประเด็นตรงนี้นะครับก็คือว่า ทาง พรรครีพับลิกันเนี่ยหรือพวก conservative ทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ในใจกลางของประเทศเป็นหลัก นั่นก็เท็กซัสโดยเฉพาะอย่างรัฐทางใต้ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นฐานเสียงของพรรครีพับลิกันเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเท็กซัสลุยเซียนาอลาบามาจอร์เจีย อาร์คันซอ อะไรพวกนี้นะครับไล่ขึ้นไปถึงตรงกลางประเทศก็คือพวกมิสซูรีแคนซัส อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
นะ
คือรัฐที่ส่งเสริมระบบทาสเคย ใช่ไหมฮะรู้สึกจะเป็นรัฐพวกนี้มากกว่า
ใช่ นะ นะครับอันนี้ก็คือฐานเสียงของพรรครีพับลิกันก็ได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเมืองอเมริกันมันก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างเนี่ยสองพรรคนี้ สองอุดมการณ์แล้วก็สองเขตสองภาคก็คือระหว่าง ใจกลางอเมริกา ที่เป็นอนุรักษ์นิยม กับพวกชายขอบพวกขอบทั้งซ้ายทั้งขวาที่จะเป็นเสรีนิยม นะฮะ นะ แต่ตอนนี้มันก็จะตัวตัดสินก็คือมันจะมีตัวตัดสินเนี่ยก็จะมีอีกประเภทหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าเป็นพวก swing state รัฐพวกนี้เนี่ย ในบางครั้งก็ไปเลือกเดโมแครต บางครั้งก็ไปเลือกรีพับลิกัน นะครับรัฐพวกนี้เนี่ย มันก็จะมี คนที่เป็น liberal เป็นคน conservative จะอยู่ปะปนกันแล้วก็อาจจะครึ่งๆนะครับ แล้วรัฐพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นทุกครั้งเนี่ยก็ทั้งสื่อทั้งใครต่อใครเนี่ยรวมทั้งผู้สมัครด้วยก็จะต้องไป รณรงค์ในรัฐพวกนี้เพราะว่าจะแพ้ชนะ